มาครับวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟทางการครับ มาไหนๆก็ได้ลงมาในเซิร์ฟทางการแล้วก็ มาจัดสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยววันนี้ก็จะลงสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับในเซิร์ฟนี้เนี่ยแล้วมาดูกันครับว่าผมจะเติบโตปะแล้วเราจะเจอคนไหม บอกเลยว่าถ้าเป็นเซิร์ฟทางการเนี่ยถ้าเป็นของ พี ซี คนก็คนน้อยมากครับช่วงนี้เนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะ แล้วก็ก็เลยไปเล่นในเซิร์ฟโซเชียลครับมันก็คนเยอะ และเราก็ได้นัวนะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำให้ดูแล้วกันครับว่าถ้าเป็นในเซิร์ฟทางการเนี่ยคนจะเยอะวะ แล้วเราจะเจอคนไหม นี่หรือว่าจะเหงากันแน่ครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาฟาร์มดู อันนี้ก็มาทำบ้านเลยก็เอาลูกซองหน่อยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปล่าเลยนะ แต่ก็เงียบจริงเข้ามายังไม่เห็นคนดีกันเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ทำแบบง่ายๆไปครับแล้วก็จะเอาปืนลูกซองนะ นี่ ตอนนี้เป้าหมายแรกเราคือไปเปิดห้องการ์ดครับ เพราะว่าผมอยากได้ปืนกลเบานะ แล้วก็ต้องมีปืนกลเบาครับเราถึงจะรอดน่ะ นี่ แต่ก็เงียบจริงคนก็น่าจะน้อยอ่ะแต่ก็น่าจะพอมีคนฟาร์มอยู่นะ แต่ก็เงียบครับ ไม่รู้ว่าจะนัวเปล่าวันนี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวมาลองฟาร์มดู ว้าตอนนี้ก็ได้จักรยานมาเลยครับเดี๋ยวเราก็ปั่นไปแล้วนะ เดี๋ยวจะลองไปแก๊สแล้วกันครับ มันก็นี่จะมีการ์ดเขียวให้เราแล้วก็ จะได้ไปเปิดห้องการ์ดกันนะ ดูดิมีคนอยู่กับลูกซองว่ะ มา และนี่ก็คือ gas station ยังมีของให้เราฟาร์มปะ นี่ถ้าลงในเซิร์ฟทางการก็อย่างนี้เลยครับมันก็จะเป็นเหมือนกับว่า กลิ่นอายนี่คือแบบอื่นเลยนะ แล้วก็ต้องมาวิ่งฟาร์มแล้วก็มาทำบ้านอะไรอย่างนี้เนี่ย ถ้าลงในเซิร์ฟโซเชียลแล้วก็มีของไงก็ไปไล่ยิงได้เลยครับ แล้วก็ไม่ต้องฟาร์มให้ยุ่งยากนะ แต่ก็ฟาร์มไปวันนี้ขอสักวันหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีของให้เราฟาร์มเปล่า อันนี้ก็มีเสียงซอมบี้อยู่นะ ถ้ามีเสียงซอมบี้ก็น่าจะมีของฟาร์มครับ เพราะว่าคนมาฟาร์มก็เขาก็น่าจะยิงซอมบี้นะถ้ามีซอมบี้อยู่ก็แสดงว่ามีของ นี่ไงอะไรก็ได้เตียงมา จังหวะนี้ต้องมีของดีๆแล้วป่ะ ฟึบนี่ไงก็ ถุงดอนครับอะไรวะเนี่ย โอ้โหหน้ากากก็ยังดีอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะเห็นการ์ดอ่าการ์ดเขียวเลยนะ มันก็จะบอกใน minimap เลยครับว่า ตรงนี้มีการ์ดเขียวการ์ดฟ้าอะไรอย่างงี้ แต่เราก็ได้มาแล้วครับการ์ดเขียว เดี๋ยวไปหาห้องการ์ดกันเลยก็เดี๋ยวไปเปิดกันนะ เราจะได้เติบโต เฮ้ย เอาว่าแต่ได้เจอคนเลยครับ แล้วก็กำลังฟาร์มต้นไม้อยู่นะ นี่ และนี่ก็คือคนแรกครับในเซิร์ฟนี้เนี่ยที่เราเห็นนะ เดี๋ยวมาดูของครับ อันนี้คนฟาร์มเนี่ย โอ้ย โอ้โห ของที่ใช้ได้เลยนะ มีพวกไม้แล้วก็หินครับ แต่ถือว่าต่อยอดได้โย เราได้แร่มา ว้า แต่ว่าผมก็ต้องไปเปิดห้องการ์ดก่อนนะ ตอนนี้อยากได้ปืนมากครับ อยากได้กลเบาแล้วก็พวกชุดเกราะนะ แต่ระหว่างที่เราฟาร์มถ้าเจอคนก็ดีครับ แล้วก็จะได้ของมา วะ อันนี้เสียงเท้าครับ ดูดิ ขอให้มีปืนแล้วกัน แล้วก็จะได้รูดนะ แล้วก็โดดไปแบบเนียนๆ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้นี่คือมันจะเห็นผมเปล่านะ ดูดิ โอ้ย อย่าบอกว่ามันจะทำบ้านกับดักเลยก็หลอกเรานะ แต่บอกเลยครับว่าผมไม่ติดกับแน่นอนน่ะ มาลองดู ข้างบนก็ปิดครับ ไอ้พวกนี้สองคนว่ะ อันนี้ก็น่าจะเพื่อนนะ และดูดิ แล้วก็ร่วงไป ใครจะลงไปอ่ะ นี่ มันเปิดเพดานครับ แล้วก็มาตั้งอย่างนี้เนี่ย จะให้เราเข้าไปนะ แต่ก็ไม่ติดกับง่ายๆหรอกนะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนกับว่ามันจะชุบเลย แล้วก็เรียบร้อยเลยครับ ไป เดี๋ยวเราก็ไปดีกว่าครับ ไอ้พวกนี้ไม่มีของเลยอ่ะ มีแค่ตัวเปล่า เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้ของอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นห้องเขียวนะ และก็ไม่มีการ์ดฟ้าด้วยครับ แต่เราก็ต้องเปิด โอ้ย แล้วก็ได้ลูกซองแฝดมา แต่ถือว่ายังดีครับ มันก็ดีกว่าลูกซองนี้นะ มา เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวเอาลูกซองแฝดใช้เลย นี่ เพราะว่ามันก็ใส่กระสุนได้เยอะกว่านะ เจอคนเลยครับ ข้างหน้าเรา เดี๋ยวต้องไล่ว่ะ อันนี้น่าจะเป็นคนมาฟาร์มแถวแถวถนนนะ น่าจะมีพวกอะไหล่ครับ เดี๋ยวมาถอดชุดเกราะเลยก็วิ่งตามไป โอ้โห เดี๋ยวต้องยิงแล้วว่ะ โป้งเรียบร้อย โอเค เอ้า เมื่อกี้ที่คือผมยิงคนที่คือได้ลูกซอง ไม่ใช่ลูกซองดิ ได้ระเบิดถังมา เอาวะ เดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ผมไม่ได้ลงนานมากเลยครับ นี่ เหมือนกับว่ามันจะมี quest นะ แล้วก็ได้ระเบิดถังมา แล้วก็ได้สามลูก แล้วก็ น่าจะไปเจาะประตูหินได้ครับ ได้ประตูหนึ่ง แต่ว่าใช้ได้อยู่ แต่ก็กระเป๋าเต็มครับ เดี๋ยวมาทำแคมป์แล้วก็เก็บของแป๊บหนึ่ง ดูดิ แล้วหินอย่างเยอะ แล้วก็มีแร่ด้วยครับ เอาว่ะ อย่างนี้เราก็สามารถทำเตาเผาเลยก็เผาแร่เลยนะ แล้วก็ต้องจัดเลยครับ ดูดิ โอ้โห แร่ก็ใช้ได้ มา เดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มต่อครับ เดี๋ยวจุดหมายต่อไปก็คือ อ่า ห้องเขียวล่างนะ ตอนนี้อยากได้การ์ดฟ้าครับ แล้วก็เราจะได้ไปเปิดห้องฟ้า เผื่อว่าจะได้ปืนมา ถ้าผมมีแค่ลูกซองเนี่ย เราก็น่าจะสู้ยากนะ แล้วก็ต้องมีคนเบาอ่ะ ไปฟาร์มต่อละ สวย และห้องฟ้าก็มีของ ฟ้า คนเบาครับ โอ้ย แล้วผมได้เสื้อเหล็กมาสวย มันต้องอย่างนี้ ว้า ไปต่อครับยาวๆ ตอนนี้ก็ได้เสื้อเหล็กมานะ และเราก็ต้องการชุดเกราะพอดีเนี่ย แต่ก็ได้มา นี่ เราก็สามารถไปบวกได้แล้วครับ แต่ของก็เต็มตัวแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมาย่อยหน่อย เดี๋ยวก็ใส่ไปเลย ตอนนี้ก็ขาดแค่หมวกนะ ตรงนี้คือมีจักรยานครับ ผมว่าน่าจะมีคนฟาร์มอ่ะ มีปะ มันก็เป็นห้องฟ้า แต่ว่าเสียงเท้านี่เงียบอ่ะ ดักผมอยู่ปะเนี่ย โอ้ย เอ้า แสดงว่าเพิ่งเปิดนะดูดิ ข้างในนี่คือมีถุงครับ แต่ว่าคนอยู่ไหน เฮ้ย แล้วก็ร่วงไปครับ เอ้า เอาว่ะ แล้วก็ได้กลเบามา แต่ว่าเสียงเท้าเนี่ยเงียบเลย ก็ดูว่าไม่มีคนอยู่นะ โอเคเรียบร้อย และของก็เยอะใช้ได้ เติบโตครับ ดูดิ ตอนนี้ก็ต้องการหมวกนะ แล้วก็ได้หมวกมาแล้ว ผมก็ใส่แค่หมวกไอ้นี่เองเนี่ย หมวกหนัง นี่หมวกหนังก็ทิ้งไป นี่ครับหน้ากากก็จำเป็น มาก็ถือว่าเติบโต ไปต่อนะ ผมว่าคนน้อยครับ แต่มันก็พอเล่นได้อยู่ มันก็พอหายิงได้อยู่นะ แต่ก็น้อยจริง เฮ้ย และดูครับ ตอนนี้ก็มี AirDrop มาพอดีนะ อย่างนี้บอกเลยครับว่านัวแน่ เดี๋ยวเราก็ไป AirDrop กัน และมันก็ตกที่ฐานทัพทหารได้ก็เป็นที่เกาะครับ แล้วก็ไปกัน เดี๋ยวมาเก็บของแป๊บหนึ่ง แล้วจะกลับไปบ้านเรามันก็ไกลครับ เก็บตรงนี้ดีกว่านะ บ้านผมที่ทำตอนแรกนี่คือมันก็อยู่ที่ airport วะ นี่ แต่ตรงนี้ก็พอเก็บของได้ครับ เดี๋ยวใส่ประตูดีกว่านะ อันนี้เราก็ได้เหล็กมา ดูดิ แต่ว่าเติบโต อันนี้ข้างหน้าเราครับดูดิ ต้องเปิดแล้ววะ และก็เจ็บมาก และก็ร่วงไป น่าจะไปเก็บ airdrop ครับ ระหว่างทางก็เจอคน วะ โอ้ย ชุบว่า แต่ว่ามีของดี เอา ลูกซองเองเหรอ ไหนก็มาดิ ตอนนี้เลือดผมยังไม่ลดเลย สองร้อยอ่ะ ยาวๆครับ มาดิ และก็ร่วงไป โอ้แล้วในน้ำนี่คือ เอ้า แล้วชุบอีกแล้วว่ะ อะไรวะเนี่ย สองชุบเลยนะ เมื่อกี้ก็เห็นใช้แค่ลูกซองอะ ถ้าจะชุบเยอะขนาดนี้มันต้องมีแบบมีของดีแล้วปะ ก็ตามไปครับ เลือดผมเยอะ เลือดผมยังไม่ลดเลยอะ แต่ damage โคตรเบา หนึ่ง สอง อะไรเนี่ย จะตายปะเนี่ยวันนี้เนี่ย แต่ก็ตามไป ตอนนี้ขึ้นไปเลยครับ เพราะว่าอยู่ในน้ำนานไม่ได้นะ และก็ร่วงไป ลมหมดปอดเดี๋ยวสิ เดี๋ยวมาดูครับว่ามีของอะไรบ้างเนี่ย ชุบไปสองครั้งเลย และก็ โอ้โห ลูกซอง เอ้า แล้วก็สินปืนนี่อย่างเยอะผมว่า น่าจะทิ้งกลเบาวะ ผมว่ามีคนเบาชัวร์เพราะว่ากระสุนเยอะ แต่เราก็ได้กางเกงเหล็กมาครับ ตอนนี้ก็เราก็มีเสื้อเหล็กนะ แล้วก็ได้กางเกงเหล็กมา วะ ผมว่าไปดู airdrop ก่อนดีกว่านะ น่าจะมีคนเบาแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็มีใช้ละ เฮ้ย อันนี้สองชื่อ เฮ้ย เอาว่าเสียงเท้า แล้วก็สองคนเองนะ จังหวะนี้ก็วิ่งเข้าใส่เลยครับ แล้วก็โดนไป อันนี้ก็มีแค่เสียงเท้าเดียวนะ แล้วก็ร่วงไปแล้วหนึ่ง แสดงว่ามีคน เฮ้ย มาแล้ว และก็ร่วงไปสองคน มีของอะไรบ้าง คนเบา แล้วก็เซตกระดูกนะ อีกคนก็ อีกคนก็ลูกซองครับ นี่ แสดงว่านี่จะเพิ่งฟาร์มนะ ว้าเดี๋ยวไปเก็บ airdrop ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ของดีวะ ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีคนเลยนะ ก็มีแค่สองชื่อเนี่ย ไปครับ อันนี้ก็ airdrop ก็เปิดเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีของดีวะ อยากได้พวก Uzi ไม่ก็ FAMAS เนี่ย มันต้องมีแล้วปะปัง นี่ไง Uzi โอ้โห ของโคตรดี วะกลับบ้านดีกว่าครับอุตส่าห์รอเนี่ย โอ้โห แล้วก็ทางสะดวกครับ ไม่มีคนมาเลยอ่ะ คนก็น่าจะน้อยนะที่จะมีแค่นี้แหละ เล่นไปก็เจอมา สามสี่ คน แต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยครับ คนก็ ผมว่าคนน่าจะน้อยจริงนะในเซิร์ฟนี้เนี่ย บางคนมันก็อ่าอาจจะอยู่แต่ในบ้านครับ แล้วก็วิ่งไปยังไม่เจอเลยเนี่ย ไปเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ดีกว่าครับ แล้วก็มาสั้นๆพอนะ ผมลงมาก็ชั่วโมงกว่าวะ ชั่วโมงนิดๆน่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไปละ